สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านไบเกอร์นะครับผม หากใครเข้ามาแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้ผมกันด้วยนะ โอเค วันนี้จะมาพูดหัวข้อเกี่ยวกับว่า อี ยี่สิบ น้ำมัน อี ยี่สิบ เนี่ยครับผม มันส่งผลอะไรต่อรถที่ไม่รองรับระบบ อี ยี่สิบ บ้างนะครับผม คือหลายๆคนเนี่ย ตอนเนี้ยน้ำมันอ่ะ มันก็มีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้นนะ ไม่ได้มีแค่ เก้าห้า อะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้มันมีทั้ง เก้าห้า เก้าหนึ่ง อี ยี่สิบ อี แปดห้า นะครับ แต่เนี่ยกำลังจะมาพูดถึง อี ยี่สิบ นะครับผม เป็นหลัก กับ เก้าห้า เนาะ คือโดยปกติรถทั่วไปแล้วอ่ะ เขาจะรองรับเติมให้แค่ เก้าห้า อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็คือโซฮอล์เก้าห้า หรือว่าเบนซิน เก้าห้า นะครับ แต่ถามว่าเติม อี ยี่สิบ ได้ไหม เติมได้ แต่ถ้าอุปกรณ์มันไม่รองรับก็ไม่แนะนำนะครับผม เพราะว่ามันอาจจะไปทำให้อะไรอะไรเสียหายได้นะ แต่ถ้าพูดถึงความแรง มันจะมีบ้างก็บอกว่า อี ยี่สิบ แรงกว่า สะอาดกว่า อันนี้ผมไม่ได้ดูเรื่องการทดลองหรืออะไรมานะ แต่จะพูดจากประสบการณ์ที่เคย รื้อเครื่องที่เติม อี ยี่สิบ เอ่ย กับเติม เก้าห้า เอ่ย ความสะอาด ที่เห็นจากภายในหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับผม คือ รถที่เติม อี ยี่สิบ เนี่ย อย่างเจ้า เจ็ดห้าศูนย์ เนี่ย มันก็เพิ่งมีประเด็นไปเนาะ คือรถน้องที่ร้านผมเองนะครับ ก็ได้เสีย นะ รู้มาว่าก็คือเติมแต่ อี ยี่สิบ ตลอด พอรถได้ทำการไปแฟดมานะครับผม ได้ทำการไปแฟดเป็น อี ยี่สิบ มาเนาะ ก็ซึ่งล่าสุดก็จอดจอดนอนอยู่นะครับ เพราะว่าปั๊มติ๊กพังนะครับผม เพราะว่าไม่มีของด้วยนะ แต่ปั๊มติ๊กพังอาจจะไม่ได้โทษ อี ยี่สิบ อย่างเดียว อาจจะโทษพฤติกรรมการใช้น้ำมันด้วยนะ ที่ปล่อยก้นถังบ่อยๆนะครับผม แต่ที่ลื้อๆมาผลต่อมาคือ ที่เติม อี ยี่สิบ ไปผลที่เจอ อ่า กองปั๊มติ๊กเนี่ย ค่อนข้างเขม่าเกาะเยอะมากๆนะครับผม ถ้าเทียบกับกองที่เติม เก้าห้า นะครับ แล้วก็รวมไปถึงอะไรหลายๆอย่าง อย่างเช่นคอยจุดระเบิดก็เริ่มมีสนิมขึ้น หัวเทียนมีขี้เกลือสนิมเกาะนะครับผม คืออันเนี้ยเป็นรถที่เติม อี ยี่สิบ มานานพอสมควรนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งมาเติมแค่ไม่กี่เดือนหรือว่าปีเดียวอะไรอย่างนี้นะครับผม และจะมาเป็นปัญหาอะไรอย่างนี้นะ อันนี้คือเติมเติมมานานมากแล้วนะครับผม ได้พูดเลยน้องเขาเติม อี ยี่สิบ มาตลอด ตั้งแต่ได้รถมาเลยดีกว่า มันก็จะส่งผลที่ผมบอกครับผมเติมเติมได้แฟดมาใช่ แต่อย่าลืมว่าอุปกรณ์ภายในของรถทั้งหมด มันไม่รองรับนะครับผม อย่างในตัวปั๊มปิ๊กไม่พวกโอลิงเอยอะไรเอยอ่ะมันต่อให้เติม เก้าสิบห้า ถามมีสิทธิ์เสื่อมสภาพที่จะขาดไหมก็มี แต่ มันก็จะช้ากว่า คือเติม อี ยี่สิบ เข้าไปมันก็เหมือนไปเร่งการกัดกร่อนของมันนะครับผม หรือถ้าให้ผมพูดคือถ้าอุปกรณ์ภายในไม่รองรับต่อให้แฟดมาแล้วยังไงก็ตาม มันเหมือนเป็นการเร่งให้มันเสียไวขึ้นนะครับผม ซึ่งได้พูดเลย ส่วนตัวเคยเติม อี ยี่สิบ ไหม เคย เคยถังหนึ่งแล้วไม่เติมอีกเลย เพราะอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับผม ผมพูดง่ายๆเลยว่า ผมอยากบิดให้มันหมดไวๆแค่นั้นเอง <laughs> ส่วนตัวไม่ค่อย ไม่ค่อยถูกโฉลกสักเท่าไหร่นะครับผม ไม่ว่าในรถยนต์หรือว่าในมอไซค์นะครับ แต่นี้ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่ความเชื่อของแล้วแต่บุคคลแล้วแต่สำนักนะครับผม บ้างก็ว่า อี ยี่สิบ เนี่ยเติมแล้วแรงที่สุดเลย แต่คือเติมแล้วแรงแต่คุณต้องไปแฟดเพื่อให้ กล่องสมอง ไปจำค่าน้ำมัน อี ยี่สิบ เพื่อให้มันแรงนะครับผม เขม่ามันน้อยมันสะอาดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะครับผม แต่จากที่เคยลื้อออกมาไม่ว่าคอยจุดระเบิดหรืออะไรก็แล้วแต่ เทียบกับสภาพ เก้าสิบห้า แล้วเป็นผมผมยืนยันใช้ เก้าสิบห้า ดีกว่านะ ถ้า อี ยี่สิบ มันแรงขนาดนั้นจริงๆ ในส่วนตัวในมุมมองผมนะ อันนี้อาจจะถูกหรือผิด ถ้าไม่พอใจใครก็ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะ อี ยี่สิบ มันแรงจริงๆ ถ้ามันแรงจริง ทำไมใน MotoGP หรือใน Formula วัน เขาถึงไม่ใช้กันล่ะครับผม ทำไมเขายังถึงใช้เลือกที่ ออกเทน สูงๆอยู่ เก้าสิบห้า เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อย ทำไมเขาไม่เออ อี ยี่สิบ ก็ได้รถมันแรงดีอะไรอย่างนี้นะครับผม คือถ้าสามารถว่าเน้นประหยัดและรถรองรับภายในรองรับ ก็ได้นะ มันก็ประหยัดดีนะครับผม แต่ถ้าอยากได้สมรรถนะผมว่ายังไงก็สู้ เก้าสิบห้า ไม่ได้ จากที่ผมลองด้วยตัวเองนะ ไม่ว่ารถยนต์หรือ Bigbike นะครับผม อันนี้ลองด้วยตัวเองมาหมดแล้ว แต่ทีเนี้ยหรือว่าถ้าใครมีความรู้อะไรยังไงลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกับผมหน่อยนะว่าเออเติม อี ยี่สิบ อยู่ไม่มีปัญหาอะไรเลย หรือว่าเติม อี ยี่สิบ มาแล้วเจอปัญหาอะไรตามมาบ้างนะครับผม อะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมก็จะใส่รูป ของสิ่งที่ผมรื้อออกมาให้ดูกันคร่าวๆนะครับผม ว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับผมไม่ว่าคอยจุดระเบิดเอ่ยหัวเทียนเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ แต่ทีนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ผมบอกนะครับผมมันเป็นความ ชอบของแต่ละคนดีกว่านะที่ผมบอกนะครับผม ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนแฟดมาจูนมาหรืออะไรมาไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองผมเน้นเติม เก้าห้า ดีกว่า ส่วนตัวผมยังมองว่า เก้าห้า ยังดีที่สุด <laughs> หรือถ้าไปเบนซินเพียวๆได้หรือไป V-Power อะไรพวกนี้ครับผมผมเชื่อว่าแบบนั้นนะ อันนี้จากที่ลองใช้เองนะครับส่วนตัวตอนนี้ชอบ V-Power มากที่สุดเพราะผมรู้สึกมันบิดติดมือมากที่สุดนะครับผม หรือเพื่อนๆล่ะเติมน้ำมันชนิดไหนกันขับแล้วมีความรู้สึกยังไงหรือว่าใครเติม อี ยี่สิบ มาแล้วมีปัญหาอะไร ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนให้ผมฟังหน่อย ผมอยากได้ความรู้จากคนใช้งานจริง ไม่ใช่ เป็นสาวกหรืออะไรนะ เพราะอย่างน้องของผมที่รถเขามีปัญหาเนี่ย พอไปโพสต์เป็นคอนเทนต์เฉยๆก็มีคนมาคอมเมนต์ทำนองว่าอ่ะ ผมยกมาคอมเมนต์หนึ่งละกัน อะไรอะไรก็โทษ อี ยี่สิบ ยางแบนเอยอะไรเอยโทษ อี ยี่สิบ ด้วยไหมเนี่ยคอมเมนต์ประเภทเนี่ยผมมองว่า เม้นแล้วไม่ได้ประโยชน์อย่าเม้นดีกว่า ยางยางก็ส่วนยางยางก็มีแค่ลม มีแม็ก มันไม่ได้มี อี ยี่สิบ อยู่ในนั้นเนาะ คอมเมนต์ประชดเพื่อให้ตัวเองได้เอาชนะอันเนี้ยมันไม่มีประโยชน์เลย ในมุมมองของผมนะครับผม เม้นอะไรที่สร้างสรรค์เนาะเพื่อเป็นความรู้ให้สำหรับคนที่เข้ามาอ่านเป็นประสบการณ์ให้สำหรับคนที่เข้ามาอ่าน เป็นตัวอย่าง เป็นวิจารณญาณหรืออะไรก็ได้นะครับผม แต่ผมอยากให้เน้นประสบการณ์สิ่งที่ตัวเองเจอมาหรือใช้มานะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เพื่อที่จะได้รู้นะครับผมว่าเออใช้มาแล้วมันเป็นยังไงนะผมอันนี้เสียนั้นเสียนู่นเสีย แต่ส่วนตัวผมเองที่ผมเห็นอ่ะอ่ะอย่าง อี ยี่สิบ เนี่ยเขม่าเยอะ ลิ้นปีกผีเสื้อเอยอะไรเอยจะเขม่าเกาะเยอะมากๆความสะอาดจะน้อยกว่าคนที่ใช้ เก้าห้า เป็นประจำนะครับผม แต่ไม่ได้หมายความว่าใช้ เก้าห้า มันจะสะอาดกิ๊กอะไรขนาดนั้นนะ มันอยู่ที่การดูแลรักษาด้วยนะครับผม ว่าดูแลรักษาแล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะ ไม่มาดราม่า ไม่มาทัวร์อะไรแบบไม่มีประโยชน์นะครับผม <laughs> ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไง แลกเปลี่ยนให้ผมฟังหน่อยนะ ผมก็อยากจะแค่มาแลกเปลี่ยนให้ฟังนะครับผมว่าในมุมมองของผมมองต่อ อี ยี่สิบ ยังไง ส่วนตัวผมผมไม่เติมนะครับผม เพราะผมมองว่าแบบมัน เติมแล้วมันด้วยตัวเองมันก็ไม่ได้สู้ เก้าห้า ได้อะไรอย่างนี้นะครับผม ผมเติม เก้าห้า ผมรู้สึกว่าเออมันโอเคกว่าอะไรมากกว่านะครับ และอย่างอ่ะผมเทียบรถยนต์ผมเองแล้วกันใช้ เก้าห้า ตลอด แล้วตอนนั้นผมต้องเปิดฝาเครื่องขึ้นมานะ เปิดใต้เครื่องด้วยฝาเครื่องด้วย รถของผมใช้มาประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโล อันนี้คือรถยนต์นะ ไม่ใช่ เจ็ดห้าศูนย์ คันนี้นะครับผม รถยนต์ของผมเองนะ เติม เก้าห้า มาตลอด เป็นแสนโลยังไม่มีเขม่าเกาะสักนิดนึงเลยอะ แล้วซึ่งผมได้ถามกับทางร้านทางอู่ ทางอู่เขาบอกว่าเนี่ย ถือว่าเครื่องสะอาดมาก เพราะว่า เคยเจอบางคนมา ห้าหมื่น โล หกหมื่น โล เจ็ดหมื่น โลเนี่ย ไปจูน ไป ไปจูน ไปแฟบเป็น อี ยี่สิบ มาเนี่ย เปิดเครื่องออกมามีแต่เขม่าเกาะเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างนี้นะครับผม แต่ที่ผมบอกครับผม มันอยู่ที่การดูแลการรักษาการใช้งานด้วยนะ น้ำมันเครื่องก็มีเกี่ยวใช้ไม่ได้คุณภาพ ลากรอบมัน ลากกิโลมัน ขออภัยด้วยครับผมยังไม่หายดีเลย ไปลาก ลากอายุการใช้งานของมันนะครับผม มันก็จะทำให้ เขม่าเกิดได้ การเสื่อมสภาพมันเกิดขึ้นได้นะครับผม มันก็แตกต่างกันไปนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ยังไงที่ผมบอกผมขอ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ แลกเปลี่ยนความรู้ที่มีกันหน่อยนะครับผม จะได้รู้ว่าโอเค ว่าคนที่เติม อี ยี่สิบ เขามีความคิดเห็นยังไง คนที่เติม เก้าห้า เขามีความคิดเห็นยังไง คนที่เติม อี ยี่สิบ มามีปัญหาอะไรไหม หรือว่าใช้งานมามีปัญหาอะไรเลย รถรองรับหรือไม่รองรับนะครับผม โอเค ยังไงวันนี้ผมฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เออ ผมฝากร้านของผมเอาไว้ด้วยนะครับผม ใครสนใจ service Bigbike อะไรยังไง ทักมาพูดคุยสอบถามราคาข้อมูล นัดจองคิวเข้ามาทำกันได้เลยนะครับผม ต้องการลูกค้าเป็นจำนวนมากเลยนะ ช่วงนี้ต้องการรับสมัครลูกค้ามากๆเลยนะครับผม โอเค ยังไงไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ผมฝากร้านของผมฝากช่องของผมเอาไว้ด้วยนะ ใครยังไม่กดติดตามกดติดตามไปด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.